ชนะเลิศอ่ะ
ทอนอยู่เท่าไหร่
จะดูไม่ใช่เหรอลูกขอตาต้าดูหรือยัง
ทอนอยู่ 1,100 จะหา
ยอมฉันไหม
ขอหรือยัง
แต่มันกลางเมืองไง
ยอมหรือเปล่ายอมหรือยังตรงเนี้ยยอมไหม
ก็ได้
ขอเลยค่ะ
ฮะ
กราบ
ตาต้าค่ะ
ฮะ
กราบ
กราบ
เขาหาขายที่เอเจนต์แพง
ยอมกราบ
รีบไง
ใส่ไม่ได้ก็จะใส่ จะเอา
เย็นทำงานเปล่า
สวยไหมคะ
ละอ่อนน้อยละอ่อนน้อย
รอดน้อยรอดน้อยไปบ้านฝรั่งสวยไหมลูก สวยไหมเจ้า เฮ้ยอันนี้สวยเหรอลูกอันนี้ของหนูสวยลูก
อารยางงมากอะไร
สวย
เปิดยากมันต้องมีโค้ดด้วยไง
จิกกล้องเบาๆ สวยจิกกล้องนี่ไงพี่จินนี่อยู่นี่
นี่
จินนี่อยู่นี่ ตบมือกันแล้วตบมือ สวยจิกกล้องเบาๆใส่ไม่ได้ก็จะใส่
จิกจิกจิก
รอดน้อย มาห้าอะไรตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่บ้านฝรั่งจะจัดการเนอะ มานี่ เอาน้อยมานี่มานี่ ไม่ต้องกิน นี่
อุ้มมาเลย
อุ้มมาอุ้มมาเนี่ยนะ อุ้มนะมาหาป้ามาลูก หาแม่บ้านฝรั่งนะลูก จี๊ด จี๊ดรักป้าไหมลูก จี๊ดรักป้าไหมลูกจี๊ดสนใจมากเลยจี๊ด
ตลาดเนี้ย
จี๊ดรักป้าไหมลูกจุ๊บก่อนจุ๊บ
โทรศัพท์ใครสั่น
จุ๊บป้าเร็วๆจุ๊บจุ๊บ
ในกระเป๋าหลุยอันเนี้ย
โทรศัพท์ใคร
ของพี่หนุ่ย
ใครถือกระเป๋าหลุย ใครถือ
อารยารู้สึกว่าจะบอก อยากให้อุ้มมากอ่ะอุ้มอารยามา
อายามันตาต้าอุ้มมาเร็ว
ไอ้กุ้ง
ให้แม่บ้านฝรั่งอุ้มเลยเร็ว
ไปเล่นน้ำทะเล จม
อายา
เขาอยากดูเห็นไหม
อุ้มมา ชอบนางชอบอุ้ม
อาบิเชอาบิเช
อาไปเชเร็วอาไปเช
ไอ้บ้าบอ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ห่วงแล้วกลับสนุกที่กลับ เราไม่ต้องทำอะไรมากเราไปเล่นทะเล
อีกกันแล้ว อีกกันแล้วอีกเล็กไง ไอตัววายอ่ะอีกเล็ก
เอ็นเอ็นเอ็นโอ
โอเป Q R S T U V W อีกเล็ก แล้วอะไรต่อไม่รู้
กระเป๋าใคร กระเป๋าใคร
ฮะเอาเอกเล็กไอแชทไงป้าไม่รู้เลยลูกป้าไม่ได้เข้าโรงเรียนเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเอาเลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย เอาใหม่เร็วๆ R B C ใหม่เลย
ดัง
ไปไหนลูก ไม่รู้ว่าของใคร หลงแม่อยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย
เอกเล็กไอแชทนะ เก่งมากเลยลูกเก่งมากบราโวเลยบราโว เก่งมาก
เอมาเร็ว
กล้วย กล้วยเสือยิ้มยากกล้วยไม่ได้อ่ะ
เราทำให้โอเอสักอย่างเร็ว
กล้วยนี่ไม่ได้เลยอ่ะกล้วยมาจะตั้งมาลูกมา
เฮ้ยมาหาแม่บ้านฝรั่งเลยเร็วลูก
มันแต่ไปกับทุกคนนะแต่น้องไปกับทุกคนนะแต่
กินเดี๋ยวต้องกินแล้วแหละมาสองรอบขนาดนี้
เดียวไม่เกี่ยว สวยยิ้มยาวยิ้มลูกยิ้ม อีกาเล็กเอเซ
นะ
ป้ายังไม่ตลกเลยเหรอลูกฮะ ยิ้ม ยิ้มเร็วยิ้มยิ้ม
เขาไม่รู้จัก
A B C D
อ้าวคนต่อไปเด็กคนนี้แคสไม่ผ่านคนใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อลิส
คนใหม่
อลิส
เอาคนใหม่ไปแคส
อลิสอลิสอลิสหาแม่บ้านฝรั่ง
เออ
ภาพ
หนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ไอความสามารถพิเศษอะไร
หนูชื่ออะไรคะ
ความสามารถพิเศษเชียร์อะไร
นี่ค่ะนักแสดงเด็กด้วยค่ะนักแสด
ร้องเพลง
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 A B C A B C
เร็วๆ A B C
A B C ร้องไง
A B C
A B C
A B C ดูเหมือนว่าจะไม่เอาแล้ว
ร้อง
แคสไม่ผ่านอีกคนนึงไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
จีไปยัง
จิตไปแล้วอ่ะ ภูมิ
น้องภูไปทานงานลูก
เปิดจะได้ของตัวเอง
ไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านแล้ว
อ่ะเลี้ยงเด็กสิ
ฮะ
เลี้ยงเด็ก
เด็ก
กล่อมเด็กสิ กล่อมนางสิ
กล่อมนะกล่อมนอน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 
โอ้ยนี่เรานี่แล้วใหญ่
นอนเสียละลับตาแม่สีกลม
ดีนะอยู่ใกล้นะกินกิน
คุณบอกอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
คุณบอกตัวอะไรตัวไรนี่ตัวไรผมว่าตัวไรนี่
อ่ะอีจี๊ดอ่ะอีจี๊ดอ่ะอีจี๊ดเลย
อันนี้ก็ไม่ผ่าน
จิ๊บมาอีกรอบเร็วๆจิ๊บมาอีกรอบเผื่อผ่านแล้วลูกแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วมานี่มาเล่นตัวขอร้อง เฮ้ยเราสนิทกันอย่ามา
ระวังระวังหลัง
จิ๊บ
ความสามารถพิเศษ
จกตาชาวบ้านยิ้มยิ้มลูกยิ้ม
นี่ไง
ยิ้มยิ้มก่อน
นี่ไงความสามารถพิเศษ
ยิ้มบิจูบิจู
นี่นี่นี่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บป้านี่จุ๊บป้าจุ๊บป้าจุ๊บป้าจุ๊บแป้ทำไมล่ะ
ยังไงขนมน่ะ
จุ๊บนี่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 
จุ๊บตาก่อน
นี่จุ๊บ
ที่อุ้มภูมิใจผม
กำลัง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 
โอ้โอ้ก่อนรักตาตาแล้วโอ้
โอ้นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ก่อนโอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
จุ๊บ
แล้วทำไมจุ๊บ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 
จุ๊บก่อนลูกจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเร็วๆนี่เอาไหมไม่เอาใช่ไหมเอาเปล่า เอาไหมเอาไหม
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บตาตาแล้วจุ๊บ
วันนี้เขาทำไก่ย่างเซ็นย่างด้วยเหรอ
ก่อนโอ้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 อีกรอบนึงโอ้โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีกรอบนึงขอบคุณค่ะ
จ้า
มาละเอาไหมเอาไหม จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
อีกุ้งโหดเกินแล้ว ให้มันได้แล้ว
โอ้ด้วยโอ้โอ้
พอแล้วมึงอะโหดเกิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะเริ่มมือเดียวแล้วเริ่มกูจะไม่ไหวถ้ามึงไม่ให้รอบนี้นะกูจะไปแล้วเอาลูกอ่ะ
หล่อนได้ใจอาริยาไปเลยนะหล่อนของอันนี้ผ่าน
ผ่านอันนี้เคสผ่านเลยนี่เป็นแม่บ้านฝรั่ง
ได้แล้ว
อาริยาชอบตาต้าไหมลูก อายาหา
ไม่สนนะ
ปิด
ฝีมือแม่ถ่ายรูปเก่งมากนะ
ค่ะ
แต่เด็กๆแต่ไม่น่าเชื่อ
ใช่นะ แม่บ้านฟิลิปปินส์แม่บ้านฟิลิปปินส์ฉันขอนะตัวเนี้ย ให้ใช่ไหม รู้เรื่อง
เจ๊จะง่วงก็ให้โดนตกขนาดนี้
ฉันใส่ได้แค่นี้
แต่ไม่มี
เท้าหลังนางเลยครับไอ้เท้าหน้า ลูกอีแม่บ้านฟิลิปปินส์อยู่ไหน
ฮะไม่มาอยู่กับแม่ ก็อยู่กับพ่อมัน เอ้าวันนี้วันหยุดนางเดนนางก็มาได้คนเดียวไอ้เขาก็อยู่กับเจ้านายสิ ลูกแม่บ้านฟิลิปปินส์น่ะ
พี่ไม่ว่าอะไรกุ้งนะพี่รักกันมาจะตาย
ใช่ไหมจริงใจใช่ไหม
ทุกคนนิชาจริงใจ
แต่บนหัวไม่ให้นะเจ๊โดนตกก็ไม่ให้นะบนหัว
ใช่ไหม
เหมือนพี่เลี้ยง
ไม่ให้
จู
พี่เลี้ยงเขาหรือเปล่า
ใช่ไหม
ย้ำเหมือนที่ใส่เหมือนอีโบซีไอเอาของใส่กระเป๋า
ใช่ไหมไอ้ของใส่กระเป๋าใช่ไหมน้องโบนี่
อะไรนะคะ
โอ้ยทำเองมาก
อะไรอะคะ
ไอ้เอาของใส่กระเป๋า
ใส่อ่ะใส่อะไรนะคะ
โอ้ยสายแบวนี่โบไม่เข้าใจ
ใส่แบว
มาเขามาสายแบวไงใช่ไหม
ใส่แบวใส่นางเอก
จบยัง
หน้าภูมิใจนะ
สวัสดีเจ้า
แอปของออล่ะ
ฮะอุ้ยแอปของอนี่ไงอุ้ยขายดีมากเลยค่ะแอปของอเนี่ย แอปของอของแม่บ้านฝรั่งนะเจ้า แอปของอนะคะ มีคนเขาบอกมาว่า วิธีที่จะกินข้าวเหนียวต้องบีบข้าวเหนียวให้แน่น
3 นิ้ว3 นิ้วด้วยใช้3 นิ้ว
ๆ3 นิ้วบีบข้าวเหนียวให้แน่น
แล้วยัดเข้ากระพุ้งแก้ม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแล้วเราก็ป้ายแอบของอ
ท่านั่งด้วยท่านั่งด้วย
ฮะ
นั่งพื้น
ต้องนั่งชันขานะครับแล้วขาขึ้นข้างนึงเพราะ ถ้าถุงจะอับ
ให้ทำอะไรทำหมด
แล้วเราก็ป้ายแอบของอนะคะ แล้วเราก็เอายัดเข้ากระพุ้งแก้ม
แดงนี่มันไม่คุ้มค่ารถไฟ
แล้วเราก็เคี้ยว
ใช่ป้าใช่
มันมาไกล ให้มันนิดนึง
จริงหอบพวกผ่านน้ำข้ามทะเลมา
ไกลให้แล้วกูต้มขาหมูแล้วกูจะไปเททิ้งไม่กินเลย
เนี่ยอร่อยมากลำขนาดเจ้าธรรมะสวัสดี
ตรงๆก่อน
นะที่ต้มขาหมู